สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ของวันที่ สิบห้า นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรา มาชมงานมหกรรมเกษตรอินทรีย์สุรินทร์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกำหนดงานก็คือวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วอะค่ะนะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่แจ็คจะพาไปชมนะคะ ก็จะเน้นให้ชมเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับผ้าไหมอะนะคะ เพราะว่า ใน ใน ในบูธเนี่ยจะมีการ จะมีร้านขายผ้าไหมอยู่หลายร้านเลยอะค่ะนะคะ อย่างเช่นร้านที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อนะคะ ที่เป็น เอ่อ เกี่ยวกับ เอ่อ เนี่ยแบบแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเสื้อเป็นแบบนี้คือเขามองในลักษณะของทางประเพณีของทาง ทางสวยอะค่ะ เขาจะทำเสื้อแบบนี้ แต่ก็ อยู่ที่ความชอบเนาะ แต่ก็ชอบมากเลยอะค่ะ เสื้อสวยมากเลยนะคะ เป็นมีทั้งผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็เป็นผ้าไหมนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นการทอแบบผกตะกอนะคะ ขายเป็นแบบ ขายเป็นแบบสำเร็จเลยอะค่ะ เป็นเสื้อสำเร็จเลยนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็มีผ้า ผ้าไหมนะคะ ซึ่งต่อเชิงค่ะ เชิงบนกับเชิงล่างนะคะ ก็ดูดีแล้วก็งดงามมากเลยค่ะนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ ต่อเชิงนะคะ แบบทางประเพณีของแถบทางสวยอะนะคะ จะ จะ จริงๆก็ไม่ใช่แบบทางสวยอะค่ะ ต่อเชิงแบบนี้ก็ทาง ทางแบบสุรินทร์นะคะ คือมองแล้วก็เป็นแบบทางสุรินทร์ที่เขาใช้ต่อกัน ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยงามมากเลยค่ะ ตัวที่กำลัง อ่า แบให้ดูเนี่ยค่ะ ก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืนเลยนะคะ ต่อเชิงบนกับเชิงล่างค่ะ ซึ่งจะเป็นตีนจกนะคะ เรียกว่าตีนจก สวยสวยนะคะ แล้วก็ผ้านิ่มมากเลยค่ะ น่าจะผ่านการอาบน้ำยามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วลายจะดูเป็นลายแบบคลาสสิกเนาะ เป็นออกจะโบราณหรือเปล่าคะ ลายโบราณจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ดูสวยงามจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต่อไปร้านที่สองเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเหมือนกันค่ะ ในร้านนี้นะคะ เท่าที่สอบถามนะคะ ก็จะมีทั้งไหมลาวนะคะ แล้วก็เป็นผ้าฝ้ายที่ตัดเป็นเสื้อสำเร็จแบบนี้นะคะ พร้อมทั้งไหม ไหมแท้ด้วยอะค่ะ ส่วนในหุ่นเนี่ยจะเป็นไหมแท้นะคะ แล้วก็เป็นไหมแท้ที่ย้อมด้วยมะเกลือนะคะ ย้อมด้วยสีธรรมชาติอะค่ะ นะคะ แล้วก็ต่อตีนด้วยค่ะ ต่อตีนจกงามมากค่ะ เย็บแบบป้ายค่ะ ซึ่ง หุ่นขนาดไหนก็สามารถที่จะ ใส่ได้ก็ไม่ใช่แต่หุ่นที่ใส่ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะอ้วนเยอะนะคะ ก็ ขนาดที่อวบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่สวยงามมากค่ะ อย่างผืนนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ ทั้งเป็นชุดเลยอะค่ะ สนใจไหมคะนะคะ ร้านนี้นะจะเป็นร้านอำเภอสังขะค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นะคะ มีไหมลาวนะคะ ฝ้ายแบบฝ้ายแล้วก็ไหมแท้นะคะ ที่เจ้าของร้านใส่อยู่เนี่ยค่ะ ก็สวยมากๆเลยอะค่ะ ดีไซน์สวยจริงๆนะคะ มีแถบมีกุ้นนะคะ สีแดงสีเหลือง งามมากจริงๆเลยค่ะ แจ็คว่านะพี่ๆน่าจะอยากได้เหมือนกันนะคะ ผ้านะคะก็ไม่ใช่เฉพาะเสื้อสำเร็จรูปนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ทั้งย้อมด้วยสีธรรมชาติ ย้อมเคมีอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายไซส์ด้วยนะคะ สามารถที่จะสั่งได้ค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าสนใจแบบแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวชมไปก่อนนะคะ ชอบแบบไหนลายไหน มีนะคะที่เป็นลายแบบข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นลายขอ เรียกเป็นลายขอนะคะ ตัว เอส เห็นไหมคะ ทอแปดตะกอค่ะ อ่า ไปชมลายที่สาม เอ้ย ขอโทษค่ะ ร้านที่สามกันเลยนะคะ ร้านที่สามจะเป็นผ้าไหมค่ะ เป็นร้านผ้าไหม นี้เป็นลายสกลนครนะคะ พื้นสีเขียว สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย ลายโฮล โอ้ย หลายอย่างมากเลยค่ะ ชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชอบผืนไหนก็ ตามเบอร์นี้เลยค่ะ โทรมาคุยกับแจ็คได้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ มีทั้งไหมบ้านผสมไหมจุนนะคะ ก็หลายอย่างค่ะ หลายอย่างค่ะ แต่ว่าสำหรับลายเนี่ย แจ็คว่าลายก็สวยงามจริงๆเนี่ย ลายสีฟ้าเนี่ยค่ะ สีเขียว โอ้ย ใจละลายค่ะ โฮลก็มีหลายแบบด้วยนะคะ ร้อยดาว ร้อยดาวนี้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ สวยนะคะ แปลกด้วยค่ะ นาคน้อย พยายามจะ จะดึงแบบเป็นชิ้นๆให้พี่ดูอะค่ะ ให้พี่ๆดูอะค่ะ เพื่อจะได้เห็นชัดค่ะ นี่ลายสกลนครเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสีชมพูนะคะ แต่ที่ติดไว้ในหุ่นจะเป็นสีเขียวค่ะ พื้นเขียว เนี่ยค่ะ สีเขียวลายสกลนครเหมือนกันค่ะ แต่นี้จะเป็นเขียวไพลนะคะ ส่วนในหุ่นจะเป็นเขียวใบตองค่ะ สวยนะคะ ลืมถามค่ะว่าเป็นไหมบ้านผสมไหมจุนหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นไหมแท้ แต่ถ้าสนใจแต่ก็หารายละเอียดได้นะคะ สอบถามได้ค่ะ การจัดร้านก็ดูสวยงามมากเลยนะคะ มีทั้งย้อมธรรมชาติ นี่ค่ะ ผืนนี้ค่ะ แจ็คว่าลาย ลายแปลกอะค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ ลายเนี้ยค่ะ แจ็คก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ ชอบไหมคะพี่ๆเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยลายอะไรคะเนี่ย จำไม่ได้ค่ะว่าเขาทางร้านเขาบอกว่าลายอะไร สวยนะคะ สวยจริงๆ นี่ย้อมสีธรรมชาติค่ะ เป็นโฮลนะคะ โฮลแดงค่ะ มีหน้านางชายครุยด้วยนะคะ หลายอย่างเลยค่ะ นี่เป็นร้านที่สามนะคะ อยากได้ผืนไหนลายไหนก็ติดต่อมาได้นะคะ ร้านผ้าไหมเยอะมากเลยนะคะ ตั้งบูธในในเอ่อใน ในสนามเนี้ยค่ะ เขาเรียกเป็น สนามกีฬาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาตั้งบูธอยู่ที่นี่ค่ะ